เย้ย สุดๆอ่ะ
แล้วทีนี้ขอฉากขอเป็นแบบว่าเดินไปพร้อมกันสามคนนะคะ
มันจะเป็นเพลงอันนั้นไอ้เคยเบิ่งบ่ เพลงอ่ะที่เขาใส่เสื้อมายู่ไหม
การไปข้างหน้า
เดินมาทางนี้ได้ไหมเพราะแสงสวย
ได้ครับถ้างั้นต้องขยับไปฝั่งโน้นแล้วก็เดินไปฝั่งนี้
เดี๋ยวค่อยไปเก็บตอนลงรถเนาะ
กล้องอยู่ฝั่งไหน
กล้องจะอยู่ฝั่งนี้แล้วเดินมา
ซีโออยู่ไหนครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดินไปเลยครับเดี๋ยวไปดูสโลว์
โอเค
โอเคครับ one two action ครับ
ผู้บริโภคสินค้า ไปอีกไหม
อีกทางหนึ่งขอแบบอ้าว
โอ้ยยางมาหอดหน้ากล้องยางมาหอดหน้ากล้องแล้วกัน
แล้วก็ พอฉีดแล้วก็
เดี๋ยวแต่บอกไม่เอาตลก บอกไม่เอาตลก
เอาแบบหลุดเลยก็ได้
เอาแว่นไหมเอาแบบนี้ไหม แต่อันนี้ก็หล่อแล้วนะ
เขายางไปหน้ากล้องเด้อ
ค่ะเอาแบบทำไทยเล่นนะคะพอแล้วก็กรี๊ดกัน
ยางไปหอดพากันสีดปึ๊บแล้วก็
สวยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอคลิปพี่หน่อย
โอเค
หมายว่าไอ้เมื่อจะไปสอบฟางโฮสนะให้กล้องย่างก้อนแล้วก็ต้อยยองต้อยต้อยแล้วก็ไอ้นะ
สิ่งที่เป็นกับสิ่งที่ใช่ติ
แล้วผมเกาห้อง ที่ย่างคุณอยู่ไทยนะ
ให้เดินผ่านไปครับเมื่อจะไปสมัคร
ได้ใช่
พอแล้วพอแล้ว ไก่พูด
ตรงนี้เลยก็ได้
เอาแถวไว้มา
ต่อแถวไว้นะ
อันนี้พี่นะ นี่ตรงนี้
one two action
มาขอ อันเนี้ยเดินแบบ
เดินอีกเหรอ
เออ มันนี่เจแมนได้ไหม สายหยอสุดเก๋เลยทำไมมองหน้าเบา เดินแบบกวนตีนกวนตีนกวนตีนมา ไอ้ตอน เดินกวนตีนเด้อเจแมนอ่ะ กวนตีนกวนตีนด้านหนึ่งสองสาม
เอาน้ำทิชชู่ให้น้อง
ได้ค่ะมาแล้วค่ะ
นานเยอะแฮะ
เดี๋ยวเลยลูก ลูกไป
เดี๋ยวไปอะไรแพ็คของต่อใช่ไหม
เราจะขึ้นไปเก็บ
โทรศัพท์เดี๋ยวถือให้นะ
จะขึ้นไปเก็บตกข้างบนก่อน
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
ค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะขอภาพนิ่งภาพนิ่งตรงนี้ค่ะ
ไปหน้าสำนักงานระเบียบเลยครับ
ใช่ค่ะ
สำนักงานระเบียบครับผม
สาขาขอนแก่น
อายุเลย
ภาพนิ่งค่ะ
เสร็จแล้วพี่ขอหน่อยนะ โอเค พี่เน้นรองเท้าพี่นะครับ
โอเคถ่ายเดียวนะ เดียวเดียว
พูดเดียวเลยนะ
ขอครู
ครูแน่
คือถ่ายไกลเนี่ย
ถ่ายคนเดียว
เอามันบุกคน
เล่นไพ่บ่